สวัสดีครับพบกับสุรกาฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ กระหึ่มช่องทางการถ่ายทอดสดวันนี้ทีมชาติไทยพบกับอุซเบกิสถานท็อปหกสิบสี่ของโลก พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก T Sport เจ็ดถ่ายทอดสดนะครับ แมตช์ชี้ชะตาการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับทีมชาติไทยของเราทีมท็อปหนึ่งร้อยของโลกภายใต้การนำทัพกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิพบกับทีมชาติอุซเบกิสถานทีมท็อปอันดับหกสิบสี่ของโลกวันนี้นะฮะวันที่สามสิบมกราคมตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาณ สนามอัลจานาวสเตเดียมประเทศกาตาร์ติดตามไทยทอดสดได้ที่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก และ T Sport เจ็ด แฟนๆห้ามลืมด้วยเด็ดขาดนะครับแล้วก่อนเกมมีอะไรจะบอกกับทีมชาติไทยของเราไหมพิมพ์มาเลยนะครับข้างล่างคอมเมนต์นี้ รอดูได้เลยญี่ปุ่นเผยจุดแข็งทีมชาติไทยก่อนแมตช์ชี้ชะตาเอเชีย การนี้แฟนไทยมีเซอร์ไพรส์แน่ มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นของทัพช้างศึกทีมชาติไทยเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม มีสิทธิ์ที่จะเซอร์ไพรส์พลิกชนะอุซเบกิสถานยอดทีมแกร่งเอเชียกลางเข้าสู่รอบต่อไปได้ สื่อใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นอย่างซ็อกเกอร์คิงได้เปิดเผยบทสัมภาษณ์ของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยชี้ชัดว่าจุดแข็งของนักเตะไทยผมมองว่าเป็นความสามารถทางกายภาพเช่นความเร็วและแรงปะทะของร่างกายซึ่งดูเหนือกว่าผู้เล่นชาวญี่ปุ่นเสียด้วยซ้ำ ในทางเทคนิคแล้วพวกเขาก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าเลยแต่สิ่งที่ยังขาดอยู่เล็กน้อยก็คือระดับความเข้าใจในกลยุทธ์การเล่นแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มซึ่งตอนนี้มาซาทาดะอิชิอิได้เปลี่ยนแปลงเกมรับที่เป็นปัญหาใหญ่ของทีมชาติไทยตลอดที่ผ่านมาให้กลายเป็นจุดแข็งของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยการเป็นทีมเดียวที่ในทัวร์นาเมนต์นี้ที่ยังไม่เสียประตูเลยแม้แต่ลูกเดียวซึ่งหลังจากนี้เราจะได้เห็นการปรับจูนเกมรุกทีมชาติไทยซึ่งมาซาทาดะอิชิอิยืนยันแล้วนั่นคือจุดแข็งของไทยคือเกมรับหรือเพียงแค่การปรับความเข้าใจในกลยุทธ์เท่านั้น ด่วนลูโซเตรียมรับมืออุซเบกิสถานส่งชนาธิปอุซเบลงดวลกับนิโคลัสมิเคลสัน แข้งที่ว่ากันว่าอันตรายที่สุดของอุซเบกิสถานนั่นก็คือชนาธิปของอุซเบโดยมิเคลสันเตรียมรับมือ ทัพช้างศึกทีมชาติไทยปานใต้การนำทัพของญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับอุซเบกิสถานยอดทีมแกร่งจากเอเชียกลางท็อปหกสิบสี่ของโลกโดยหนึ่งในนักเตะที่ว่ากันว่าอันตรายอย่างที่สุดอย่างมากของอุซเบนั่นก็คืออัลบอสเบก เฟรชูราเยฟดาวรุ่งในวัย ยี่สิบ ปีสูง หนึ่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร ซึ่งมีฉายาว่าเมสซี่เจอุซเบกิสถาน ซึ่งมีลักษณะการเล่นที่รวดเร็ว เลี้ยงกระชากลักลุยโจมตีแนวรับทีมคู่แข่งคล้ายคลึงกับชนาธิปสงกระสิน แฟนบอลไทยในโลกออนไลน์มักจะเรียกเขาว่าชนาธิปอุซเบย์เขาเป็นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้าย และต้องเผชิญหน้าโดยตรงกับนิโคลัสมิเกลสันแบ็คขวาทีมชาติไทยในวันนี้ งานนี้เดี๋ยวได้รู้กันว่าตัวต่อตัวใครเจ๋งกว่ากัน ปัจจุบันค้าแข้งและคว้าแชมป์กับสโมสร ซี เอส เอ เค มอสโก เป็นผู้ยิงประตูชัยในนัดชิงชนะเลิศรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม พาทีมชาติอุซเบกิสถานชุด ยู ยี่สิบ ปีคว้าแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในรายการ เอ เอฟ ซี ยู ยี่สิบ ปีเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม คว้ารางวัลดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบสาม ของสมาคมฟุตบอลอุซเบกิสถาน เพิ่งย้ายไปเล่นกับ ซี เอส เอ เค มอสโก เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยลงสนามไปทั้งหมด สิบสาม นัด ยิงได้สองลูก ลงเล่นทีมชาติชุดใหญ่ไป สิบสอง นัด ยิงได้สามประตู ญี่ปุ่นส่งสัญญาณถึงทีมชาติไทยก่อนเกมแมตช์ประวัติศาสตร์ชี้ชะตาเอเชีย สื่อเจลีกของญี่ปุ่นนะครับโพสต์ภาพความพร้อมและข้อความส่งสัญญาณถึงทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราและให้กำลังใจมาซาทาดะอิชิอิ ญี่ปุ่นคือพวกเดียวกัน ก่อนลงสนามแมตช์ชี้ชะตาในรายการใหญ่ถ้วยใหญ่สุดของทวีปเอเชียพบกับอุซเบกิสถานท็อป หกสิบสี่ ของโลก สนับสนุนให้ไทยเป็น แปด ทีมสุดท้ายของทวีปเอเชียให้ได้ โดยทางสื่อญี่ปุ่นยักษ์ใหญ่ให้กำลังใจมาซาทาดะอิชิอิ โดยเนื้อหาระบุว่ามิโซอิชิอิผู้จัดการทีมชาติที่กำลังแข่งขันในศึกเอเชียนคัพในฐานะผู้บัญชาการทีมชาติไทย จงเอาชนะอุซเบกิสถานและเป็น แปด ทีมสุดท้ายให้ได้นะครับ ตอนนี้มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับอุซเบกิสถานในวันนี้ ตามเวลาประเทศไทย สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกา ณ สนามอัลจานาลสเตเดียมประเทศกาตาร์ สื่อญี่ปุ่นนะครับให้กำลังใจเราคือเจแปนเวย์ ยังไม่มีใครทำได้ มาซาทาดะอิชิอิจอพาทีมชาติไทยจารึกสี่ประวัติศาสตร์ ครั้งใหญ่ครั้งแรกบนเวทีเอเชีย มาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่นเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ลงสนามชี้ชะตากับอุซเบกิสถานยอดทีมแกร่งจากเอเชียกลางท็อป หกสิบสี่ ของโลก ล่าสุดมาซาทาดะอิชิอิเตรียมพาทีมชาติไทยจารึกสี่ประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ หากว่าชนะเหนืออุซเบกิสถานได้ ประวัติศาสตร์แรกอิชิอิจะกลายเป็นกุนซือคนแรกที่พาทัพช้างศึกทีมชาติไทยผ่านเข้าสู่รอบ แปด ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ในระบบ ยี่สิบสี่ ทีมของการแข่งขันรอบสุดท้าย ประวัติศาสตร์ที่สอง อิชิอิจอจารึกประวัติศาสตร์ผ่านทีมชาติไทยเก็บชัยชนะเหนืออุซเบกิสถานเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ประวัติศาสตร์ที่สามอิชิอิจอจารึกประวัติศาสตร์ผ่านทีมชาติไทยไม่แพ้ใครสี่นัดติดต่อกันครั้งแรกในประวัติศาสตร์เอเชียนคัพ และประวัติศาสตร์ที่สี่อิชิอิจอจารึกประวัติศาสตร์ผ่านทีมชาติไทยเก็บคลีนชีทสี่นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกซึ่งปัจจุบันทีมชาติไทยกลายเป็นทีมเดียวของทัวร์นาเมนต์ที่ยังไม่เสียประตูแม้แต่ลูกเดียวทำให้ได้นะครับเป็นกำลังใจให้ ขอเตือนยาโรดิดินมาเซียริบอฟพูดถึงทีมชาติไทยแมตช์ชี้ชะตารอบสิบหกทีมสุดท้ายประมาทไทยไม่ได้ยาโรดินมาซาริบอฟนะครับแข้งตัวเทพของอุซเบกิสถานออกโรงเตือนเพื่อนร่วมทีมทุกคนจะต้องพยายามทำงานหนักต่อไปแม้คู่แข่งของพวกเขาจะมีอันดับโลกที่ตามหลังพวกเขาห่างพอสมควรการเจอไทยนั้นจะประมาทไม่ได้ อุซเบกิสถานทีมอันดับท็อปหกสิบสี่ของโลกเตรียมลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทัพช้างศึกทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิในวันนี้ในรอบสิบหกทีมสุดท้ายของศึกเอเชียนคัพ ที่สนามอัลจานาลสเตเดียมประเทศกาตาร์ตอนนี้ทีมชาติทุกทีมได้เรียนรู้มากมายและรู้วิธีการเล่นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการทำงานอย่างหนักเราพยายามทำงานอย่างหนักในทุกการฝึกซ้อมและทำตามคำแนะนำทั้งหมดของเฮดโค้ชของเรายาโลดินินมาซาริบอฟยังกล่าวต่อไปว่าหากทุกคนต้องการพัฒนาและเพิ่มระดับของคุณในฐานะฟุตบอลชื่อฉันไม่ใช่ตัวกำหนดว่าใครจะชนะในสนามแต่ใครทำงานหนักจะเป็นผู้ได้รับชัยชนะเราพยายามปฏิบัติตามทำคำแนะนำทั้งหมดของหัวหน้าโค้ช นี่คือก่อนเกมนะครับเขาก็ไม่ประมาทเหมือนกัน นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่สามสิบมกราคมแฟนๆห้ามลืมเลยเด็ดขาดนะครับทีมชาติไทยของเราลงเล่น สิบแปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาแล้วหลังเกมเรามาพูดคุยกันในช่อง MJ Sport นะครับจวดพี่น้องจวด